เอาล่ะสวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับวันนี้มาทำอะไรวันนี้มาอ่าจะเทียบดีไหมไม่เทียบดีกว่า เอาข้อแตกต่างดีกว่าในตระกูล CLS ด้วยกันว่า CLS ห้าสิบสาม หรือ CLS สามร้อย ดี เนี่ยมันต่างกันยังไงมีอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้าง แล้วทำไมมันถึงแพงกว่าทำไมมันถึงถูกกว่าอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าทำทำไมเพราะอะไรไปดูครับ นี่เลยสองตัวหล่อนี่ไงบอกเลยว่าสอง สองรุ่นนี้ที่บอกว่าหล่อที่สุดในรัตติกาลของเบนซ์เลยนะแล้วบอกว่าเซ็กซี่ทั้งสองรุ่นเลย แต่ทำไมทำไมผมต้องพูดว่าแต่ทำไมทำไมทั้งที่ว่ามันอยู่ในตระกูล CLS เหมือนกันเนี่ยแต่ทำไมคันนี้มันได้ดุได้แรงดุดันมันมหาโหดจัง แต่คันนี้หล่อเรียบร้อยใส่สูทผูกไทผู้ดีแนวประหยัดแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ใช่ประหยัดดิ เนิบเนิบแรงได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ถูกกว่าคันนี้แพงกว่า แล้วทำไมมันมันทำไมคันนี้ถึงแพงกว่าล่ะอ่ะไปดูตามจุดเลยดีกว่าทำไมเพราะอะไรนี่เลยครับ อย่างแรกเอาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยละกันนี่ครับข้อจากโรงงานคือมาเป็น AMG เลย AMG จากโรงงานนะครับนี่เลยครับไอ้นี่คาดกลางมาเลย อย่างแรกคือ กระจังหน้าของกระจังหน้ารูปดาวแบบนี้เป็นของ จี ที เป็นโอ้ยไม่ใช่ของ จี ที ของ AMG นี่ครับ แต่คันนี้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่อ่าเป็นกระจังหน้า จี ที นะ จริงๆ คันนี้เป็นกระจังหน้าแบบอ่า Diamond Grille ที่มันเป็นแบบพวกเพชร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 เล็กๆเล็กๆที่เป็นจุดๆขาวๆเงินๆนะครับ อันนั้นแหละ อย่างนี้แต่เจ้าของเดิมก็น่ารักเขาก็เปลี่ยนมาให้ให้มันดุดันเหมือน AMG เหมือน CLS ห้าสิบสาม นะครับอ่าโอเค มาต่อกับอันที่สองเลยอย่างที่สองคือล้อ ล้อนี้มันล้อนี้คลอดมาจาก AMG โรงงานเป็น ห้า ก้านคู่เบรก AMG นะครับล้อขอบ ยี่สิบ แต่บอกเลยว่าคันนี้มันดูสปอร์ตดูซิ่งมากกว่าเนาะเห็นไหมนี่ครับแล้วมันดูพอเวลาล้อมันหมุนนะ โอ้โห เซ็กซี่เป็นวิบวับวิบวับอะวิบวับแบบเน้นเล่นความแรงกับอะไรเงี้ยป้ากับคันที่กับนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นล้อ AMG เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่ AMG Performance นะ อันนี้เป็น AMG Dynamic หรือ AMG Premium ของ Benz นะครับ ที่เป็นรูปดาวแบบนี้ นี่ครับ เป็นล้อ AMG เหมือนกันล้อขอบอ่าสิบเก้า อันนี้จะเล็กลงมาหน่อยเนาะโอเค แล้วคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคันนี้จะนิ่มนวลมากกว่า คันคันนี้จะนิ่มออกนิ่มนวลขับสบายสบายมากกว่านะครับ แล้วนี่เลยอย่างที่สองที่แตกต่างกัน อันนี้ข้อจากโรงงานทั้งคู่เหมือนกันนี่ เขาเรียกว่าอะไรเขี้ยวเขี้ยวมันอะ เขี้ยวของตรงนี้อันนี้ยังไม่ได้ตกอันนี้สามารถตกแต่งเพิ่มเป็นแบบนี้ได้นะ นี่ครับแต่อันนี้ข้อจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเน้นเป็นซาตินโครมจะออกมีผิวออกด้านหน่อยๆส่วนอันนี้จะเป็นเงินแบบโครเมียมเลย นี่ก็สามารถไปใส่โครเมียมได้นะครับตรงคิ้วตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็น air duct ที่ว่าเป็นช่องผ่าจริงเป็น aerodynamic ช่องผ่าจริงได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะลดแรงต้านอากาศของด้านหน้าของรถยนต์นั่นเองครับแล้วก็ผ่าจริงออกมาเป็นม่านเหมือนกันทั้งคู่นะเหมือนกันทั้งคู่นี่เลยแล้วบอกเลยว่าคันนี้เตี้ยกว่ามากๆถามว่ามากไหมจริงๆถ้าไม่ได้วัดจากเลขมิลลิเมตรเนี่ยจากใต้ท้องรถเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับถ้าดูผิวเผินนะแต่ถ้าเป็นเซนเอ้ยเป็นมิลลิเมตรนี่ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้เปิด spec sheet ลืมไปแล้วเพราะว่าหลายคันที่จอดอยู่ตรงนี้ผมก็ จำสลับกันบ้างเนาะอ่ะอย่างที่สองต่อเลยครับที่ตกแต่งมาจากโรงงานคืออย่างที่สองคือนี่เลยครับ ducktail อันนี้ข้อจากโรงงานเหมือนกัน นี่ครับ ข้อจากโรงงานเหมือนกันเลยนี่ เป็น ducktail ออกจากโรงงานถามว่าใช้ได้จริงไหมใช้ได้จริงเป็นแรงอากาศพลศาสตร์ที่ไหล ผ่านหลังคามาฟูเสร็จปุ๊บไปดัดเอไปไปไอเนี่ยเขาเรียกว่าไปกดให้ตัวนี้เป็น downforce ลงให้อ่าตัวรถเนี่ยกดได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็อย่างที่สองไอ้ที่สามเลยเนี่ยสามที่สี่นี่แหละ <laughs> นี่ครับเป็นท่อคู่ เป็นท่อคู่ท่อคู่ออกออกสีนะแต่ถามว่าออกจริงไหมนี่ มันจะเป็นกลวงๆแบบนี้เห็นปะจริงๆอะท่อมันจะมีแค่อันเดียว เห็นไหมปลายออกจากทางนี้ตรงตรงมาเดียวแล้วทางนี้เออเป็นสแตนเลสออกคู่นะนี่ นี่ครับแล้วก็ตัวนี้ไล่มาปุ๊บมี diffuser มาให้นะบอกเลยว่าแต่งให้เป็นความดุดันและสปอร์ตมากขึ้นเนาะแล้วนี่ครับข้างใน ต่างกันอีกแล้วคือข้างในต่างกันหลายจุดมากๆหลายจุดเลยหลายจุดเลยต้องบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนับให้ฟังเลยว่ามันมีตรงไหนที่มันต่างกันบ้างอ่ะขอขึ้นไปในรถก่อนแล้วกันร้อน นี่ครับอย่างอย่างอันก่อนขึ้นรถเลยจะเห็นนี่ก่อนเลยครับ scuff plate เรืองแสงแบบ AMG นี่ครับ นี่ ไล่มาเป็น AMG นะครับแล้วก็นี่ ตัวแผ่นสแตนเลสเอ้ยตัวแผงภายในด้านในทั้งหมดเนี่ยครับ เริ่มจากแผงประตูตรงนี้ก่อนเลย เป็นดำตัดแดง stitching จริงสีแดงนะครับนี่ stitching จริงสีแดงเป็น Air Jet Turbine เหมือนกันนะ Air Jet Turbine เหมือนกันแล้วก็ตัวจอเนี่ย จอเอจอคู่ที่ติดกันอย่างนี้เนี่ยก็จอแบบเดียวกันแต่ลักษณะการดีไซน์ภายในเนี่ยมันมีแค่มันจะมีต่าง อ่าดำตัดแดง belt ตรงนี้แดงจากโรงงานนะครับโอเคแล้วก็อย่างที่สองเป็นเบาะ AMG ที่ดีไซน์คล้ายกันกับตัว อ่า CLS สามร้อย ดี เนาะนี่ครับ โลโก้ AMG ปักแล้วก็นี่แซม Alcantara ตรงนี้สีอ่าสีสีแดงตรงเนี้ยที่ที่จะพูดว่าอันนี้ นาโนมิก้าเหรอ ไม่แน่ใจนะ นาโนมิก้าหรืออาร์ติโก้นี่แหละที่เขาเรียกเป็นภาษาเบนซ์กันผมเรียกเป็น Nappa กับ Alcantara ละกันให้เข้าใจง่ายนะครับ นี่อันนี้เป็น Alcantara แต่เย็บ ได้สีแดงเหมือนกัน นี่ แล้วก็ตรงนี้สีแดงหัวหมอนสีแดงครับ โอเค มาอย่างที่สองเลยที่ในอ่า CLS ของ สามร้อย เนี่ยไม่มีนะครับ นี่เดี๋ยวผมกดรูปบ้านก่อน อ๋อเดี๋ยวนะกดผิด ผมลืมไปละ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันจะมีเอ่อขึ้นเป็นรูป AMG Performance นะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะครับทุกคน ระบบใช่ปะ ปิดเสียงก่อน การลิขสิทธิ์การเสียงมันลอดเข้า นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมหาไม่เจอแล้วแหละ ตอนนี้คือมันหลงไปหมดแล้ว Dynamic Select อ๋อไม่ใช่ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเครื่องป่ะ โอเค ช่างมันไม่เป็นไร ก็คือผมจะเปิดรูปไอ้หน้า AMG Performance เนี่ยให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างหรือว่ามันขึ้นที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ ขอดูให้แป๊บหนึ่งนะ แสดงว่ามันแสดงว่าผมจำผิดแน่เลย ผมไปเข้า จี แอล ซี สี่สาม หรือเปล่า แล้วมันเลยขึ้นเป็นรูป AMG Performance ตรงเนี้ย ตรงจอกลางเนี่ยครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะ เอาจริง CLS ห้าสาม นี่ถามว่าชอบไหม ผมเป็นรถที่ชอบคันหนึ่งนะ แต่ตระกูล CLS มันเพราะมันขับได้ทุกโอกาสมันเซ็กซี่อ่ะเอาจริง แล้วมันใช้ได้งานได้ทุกโอกาสไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ดี ออกทริปก็ดี พาครอบครัวไปเที่ยวก็ได้ ขับไปทำงานก็โคตรหล่อ ออกงานก็โคตรหล่อ โคตรเท่ เนี่ย มันครอบคลุมนะ ถามว่าลงแท็กได้ไหม ก็ได้ ก็ได้อีก ไม่ต้องทำอะไรแล้ว รถคันนี้จริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไว้ใช้งานแบบเน้นคนเดียวเป็นหลักแล้วก็ อ่า อย่างเช่น อ่า ไปสองคนกับแฟนอะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่ามี อ่า เด็กบ้าง ก็สามารถออกได้ครับ ประหยัดได้เหมือนกันระยะทางไกลนะ โอเคครับ มาอย่างแรกที่จะเห็นเหมือนกันเลยคือตรงนี้ครับ มีซันรูฟเหมือนกัน แต่ไอตัวมานี่คือเราต้องใช้มือดันปิดนะ แต่ผมชอบแบบนี้มันเร็วดีทันใจดี แล้วก็นี่จะมีซันรูฟเปิดให้เหมือนกันทั้งคู่เลยนี่ครับ ตึ๊ด รับลมรับอากาศถ่ายรูปฟินๆ ก็นี่เบาะ AMG ได้สีแดงตัดตรงนี้เซลฟี่ได้หล่อๆแสงไม่ต้องกลัวแสงหมด โอเค ถ้าถ้าแสงหมดปุ๊บเมื่อไหร่หรือว่ากลางคืนเรากดตรงนี้กดไฟ แล้วไฟมันก็จะฟุ้งให้ทั้งทั่วทั้งคันรถเลย ฟุ้งดีด้วย <laughs> มองแล้วฟุ้งดีแล้วตัวนี้มันจะเป็นเหมือนพวกคริสตัลเห็นปะเดี๋ยวผมโฟกัสก่อน อ่า เดี๋ยวนะพุ่ง อ่าเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆคริสตัลนะครับ ที่ว่าไฟมันจะหักเหตามแสง เนาะโอเคครับ เดี๋ยวปิดก่อน ผมว่าหลายๆคนที่ชอบเบนซ์นะ หลายๆคนต้องพูดว่าหลายๆคนนะ ที่ชอบเบนซ์ ตัวผมเองก็ชอบแบบนี้เหมือนกัน เพราะอะไรรู้เปล่า เดี๋ยวนะ ต้องเข้าไปที่ อ่า อันนี้หรือเปล่า ลืมไปแล้วอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้จับนาน มันบางทีมัน อ่า ถ่ายหลายคัน บางทีผมก็หลงหลงลืมลืมนะ เอาจริงๆแบบลืมไปเลยอ่ะ แบบไม่ใช่ แบบไม่ใช่ลืมสักขาดนะ แบบ อ่า จะพูดว่าไง จำสลับกันอ่ะ เออ ผมจะชอบจำรุ่นนี้ไปสลับกับคันนั้น จำยี่ห้อนั้นไปสลับกับยี่ห้อนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือมันชื่อเรียกของแต่ละค่ายไม่เหมือนกันด้วย อย่างเบนซ์จอ M M เอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เหรอ เออ อย่าง บี เอ็ม จอ iDrive อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เลยไปกลายเป็นว่าผมมาจำ อ่า เขาเรียกว่า ศัพท์ของแต่ละยี่ห้อไม่ได้ จำสลับกัน ต้องพูดถามว่าจำได้ไหมเรียกได้นะ แต่จำสลับกัน ชอบจำสลับกัน แต่ที่ อ่า เอาพูด เอาเข้าเรื่องดีกว่า เบนซ์ อ่า CLS สามร้อย กับ CLS ห้าสิบสาม เนี่ย ที่มีเหมือนกันเลยคือจอตัวนี้ แต่ที่ไม่เหมือนกันอีกตรงที่เวลาขึ้นมานั่งบนรถแล้วเนี่ย อย่างแรกที่จะต้องเห็นสะดุดตาเลยครับ ตรงนี้เลยคือพวงมาลัย AMG นี่เป็นก้านตรงนี้ก็ก้านตัดก้าน ไอ้ข้างตัด ไอ้ตูดตัดเนาะ นี่สาม สามก้านพวงมาลัยทรงสปอร์ตท้ายตัดนี่ แล้วก็ข้างตัดข้างตัด คือมันทำให้อารมณ์เวลาจับ ให้อารมณ์เหมือนนักแข่งอะกับปั๊บ grip รับดีเลย รับดีมาก grip นี่รับดี แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหนังที่เป็นรูๆเนี่ยมันทำให้รับให้อ่าไม่หนืดมือเนาะโอเคครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี center mark สีดำแต่ทีเนี้ยอันนี้สามารถไปเอาไป wrap หรือว่าเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นสีแดงได้นะ นี่ตรงนี้มันจะเป็นอ่าได้เย็บๆอยู่นะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ตรงเนี้ยครับ สามารถแก้เป็นสีแดงได้ให้เป็น center mark สีแดงเนาะสวยเลยครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอารมณ์ piano black นี่เห็นไหมตรงนี้สวยนะครับเป็น piano black ด้วย แล้วก็โลโก้ AMG ตรงนี้บอกเลยว่า ใครถ่ายโลโก้นี้บ่งบอกเลยว่ารถนี่แพงแน่นอน แพงแน่นอนตั้งแต่พวงมาลัยมานี่เลย ตัวแพงอีกตัวหนึ่งแล้วก็บอกว่าความสปอร์ตดุดันที่เป็นคาร์บอนทั้งแผ่นไม่ใช่เคลือบฟิล์ม หรืออ่าสกรีนแปะไม่ใช่นะครับ แล้วก็เคลือบแลกเกอร์ไม่ใช่นะ คืออันนี้คาร์บอนแท้ๆจากโรงงานที่เคลือบมายกแผ่นเลยนะครับ แปะไล่มาปืนอย่างนี้ บอกเลยว่าแค่คาร์บอนก็ทำให้แรงม้าของแรงม้าทางใจนี่แรงขึ้นอีก สามสิบ แรงม้านะครับ โอเค มาที่อ่า CLS สามร้อย จะมีคล้ายๆกันก็คือตัวนี้ แต่ตัวนี้ของ CLS จะรู้สึกว่าปรับไม่ได้นะไปดูพร้อมกันดีกว่ามีไม่มีเนาะโอเคครับ แต่ที่มันคันนี้เนี่ย หล่อ หล่อเท่แรง คันนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้หล่อเท่แรง แรงนี่แรงตามราคาก็แรงกว่าด้วยนะ แรงกว่า CLS สามร้อย นะครับ โอเค มาทีนี้ดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า แล้วอีกตัวหัวใจหลักสำคัญเลยเนี่ย คือตัวเครื่องยนต์ครับ เนาะโอเค อ๋อเดี๋ยวนะพาไปดูข้างหลังก่อน ไม่รู้ว่าจะได้เห็นกันบ้างไหมผมว่าหลายๆคนก็อาจจะจำได้หลายๆคนก็จะจำไม่ได้นะ นี่ครับ คือข้างหลังนี้ครับจะเป็นนี่ Nappa กับ Alcantara ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ครับ belt แดงมีมาให้ สาม เส้นเลยนะ บอกเลยว่าสติกเกอร์มอกรอยู่ครบนะครับ โอเค แล้วก็นี่เหมือนกับแผงด้านหน้าเลย stitching จริงสีแดงตัดได้สีดำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสเตนเลสเนาะโอเคครับมา อย่างอีกอย่างหนึ่ง ไอไฟท้ายเนี่ยทุกอย่างเหมือนกัน เอาง่ายโครงสร้างทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยกับสามร้อยนะ แต่อันนี้คือตกแต่งให้ดูสปอร์ตมากขึ้น เล่นอะไรได้มากขึ้นเนาะโอเค แล้วทีนี้มาฟังเสียงกันดีกว่าว่า เสียงของ อาร์ ห้า ซี แอล เอส ห้าสาม เนี่ย เลขคู่เลขคู่ของเบนซ์เนี่ย บอกเลยว่าหล่อทุกคันแรงทุกคันเนาะโอเค เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอที่เหยียบก่อนหนึ่งสองสาม นี่บอกเลยว่าโหดโหดลั่นลั่นแบบนี้ต้อง CLS ห้าสาม เท่านั้นนะครับ แล้วก็นี่มากับ Turbo โฟร์ Matic Plus ด้วยเลยบอกว่าแรงที่บอกว่าเป็น Turbo โฟร์ Matic Plus นี่คือบ่งบอกความว่าแรงแล้วก็เหนียวไปติดตุ๊กแกนะครับ โอเค หัวใจหลักสำคัญของคันนี้นี่ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก เทอร์โบด้วย บอกเลยว่าตัวนี้คู่ โคตรแรงโคตรหล่อแล้วก็ บอกเลยว่าเปิดฝาเครื่องมากระดองนี้บอกเลยว่า AMG แท้จากโรงงานนะจ๊ะ เปิดมาก็โอ้โห AMG บ่งบอกถึงความแรงแน่นอนอะไรนี้ แน่นอนครับ คันนี้โหดดุดันแรงเท่หล่อ ขับใช้งานทั่วไปก็ได้ทำไมผมถึงให้ฉายาคันนี้ว่า อ่า ผู้บริหารเลือดร้อนที่สามารถอยากไปหวดแท็กได้ ต้องบอกว่าคันนี้เลย เหมาะมากเนาะ หัวใจหลักสำคัญดูพอปิดฝากระโปรงปุ๊บเมื่อไหร่ เดี๋ยวนะเขาปิดกันนะปั๊บโอเคพอปิดฝากระโปรงเมื่อไหร่พอมาดูรถทั่วไป เป็นอารมณ์แบบว่าผู้บริหารใส่สูทเท่ๆอ่ะ อารมณ์ทรงรถมาเฟียเท่ๆหล่อๆโหดๆดุๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นทรงมาเฟียที่แบบว่าพร้อมเท่ได้ตลอดพร้อมใส่ได้ตลอดเนาะอ่ะมาต่อไปคันที่สองเลยครับ นี่ CLS สามร้อย ดี นี่ครับ แต่เป็นชุดแต่งก็ยังเป็นชุดแต่ง AMG อยู่นะ AMG อ่า Performance เอ้ยไม่ใช่ Performance AMG Dynamic คันนี้จะเป็น Performance นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็น AMG Dynamic ถ้าพูดเอาตรงถ้าจอดข้างกันนะ ผมพูดตรงๆ ถ้าจอดข้างกันมองไม่ออก มองไม่ออกเลยนะ เอาจริงมองไม่ออกเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยกับตัวนี้เนี่ย แล้วยิ่งจะสีเดียวกันอีกมองไม่ออกนะ บางทีผมมาถึงมามาถึงร้านปุ๊บ เอ้ยเอ้ย อันไหนสามร้อยอันไหนห้าสาม ต้องต้องมาแยก ต้องมาแยก คืออย่างแรกที่ดูออกเลยนะ ล้อครับ ล้อที่ต่างและสองตัวนี้คือด้านหน้าเนี่ย ตัวนี้โครเมียมจะไม่มีเหมือนอ่าซาตินโครม เห็นไหมครับตรงเขี้ยวนี้จะมีซาตินโครมเข้ามาตกแต่งด้วยเห็นไหมครับนี่ตัวนี้ข้างล่างเหมือนกันแล้วพอมาคันนี้ปุ๊บอันนี้ไม่มีอ่าโอเคนี่จุดสังเกตแรก แล้วตรงลิ้นหน้านี้ที่เป็นโครเมียมอันนี้ก็จุดสังเกตที่สองนะครับแล้วตรงนี้ถ้าแต่ก่อนถ้ายังเป็นของเดิมติดจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็น diamond grille ที่จะเป็นเม็ดเพชรเล็กๆที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเนาะอ่าโอเค แล้วดูข้างๆล่ะ เหมือนกันไหม บอกเลยว่าถ้าจอดข้างกันจริงๆนะ แล้วแล้วคันนี้ไปใส่ อ่าล้อฮาการคูของ CLS ห้าสิบสาม นะครับ บอกเลยว่าแยกไม่ออก แล้วถ้าติด ducktail เสริมเข้าไป โอ้โห ยิ่งแล้วใหญ่เลยมองไม่ออกเลยนะครับ นี่อย่างที่สองเอ้ย อย่างนี้เลย อ่ามาฝั่งท้าย ผมไม่พูดอย่างหนึ่งอย่างสองอย่างสามแล้ว โอเค อ่ะ ที่เห็นกันชัดๆเลยนะครับ นี่ ducktail ตรงนี้ของ CLS สามร้อย ไม่มี ของ CLS ห้าสิบสาม มี ducktail ให้ อันนี้ไม่มี แล้วก็ท่อตัวนี้จะเป็นท่อที่เป็นดีไซน์เหมือนใบไม้ แล้วก็มี diffuser ให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ถามว่าเป็นเป็นท่อจริงไหม ไม่จริงตันๆ ท่อออกล่าง ล่างฝั่งไหนวะ อ๋อ นู่นนู่นนู่นท่อออกฝั่งนู้นครับ ฝั่งเดียวนะ ไม่ได้ออกสองฝั่งแต่ทำให้ดี คือด้วยความว่าเป็นดีไซน์ของเบนซ์นั่นแหละ เนาะที่ทำให้ตัวนี้เนี่ย ออกมาปุ๊บ ให้บอกเออมีท่อจริงนะ เออ อ่ะ มาอย่างคือเขาเอาง่ายๆข้างนอกเนี่ย มองอย่างที่ผมบอกมองไม่ออกว่าเหมือนไม่เหมือนนะครับ AMG AMG เหมือนกัน อันนี้ AMG Dynamic อันนั้น Performance ที่บอกแล้วว่า AMG Dynamic หรือ AMG อ่า Premium เนี่ย หรือว่า AMG อะไรก็ต่างๆ ที่ว่าขึ้นพวก Luxury เนี่ยก็จะเป็นล้อลักษณะนี้ แล้วก็อ่ากระจังหน้าเนี่ย ที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่แรงแน่นอนก็คือจะเป็นพวก kidney เอ้ยไม่ใช่ kidney grille พูดผิด จะไม่ใช่พวก diamond grille พวกอะไรอย่างนี้เนาะมาครับ ภายในเลยที่บอกว่าไม่เหมือนอะไรสักอย่างเลย แต่ที่มีความเค้าโครงเดิมคือนี่คือทรงเบาะครับนี่ คือทรงเบาะอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือน CLS ห้าสิบสาม เลยทรงเดียวกันเด๊ะๆแต่คนละดีไซน์แล้วก็ใช้วัสดุเหมือนไม่เหมือนกันเลยนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็นดันดำเป็นดำก็จริงนะ แต่เป็นตัดนี่ได้ออก มันจะไม่ใช่สีขาวนะครับ มันจะออกเทาๆนี่ ออกเทาๆนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเล่นเป็นไม้ของ CLS ห้าสิบสาม จะเล่นเป็นอ่าพวกอ่าสแตนเลสเนาะแผ่นสแตนเลสแล้วตัวนี้ก็จะเป็นพวกที่จับเปิดประตูตัวนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ด้ายสีแดงจะเป็นด้ายสีเทาๆเนาะเทาๆขาวๆขุ่นๆประมาณนี้มาข้างในต่ออย่างที่แรกที่สังเกตเห็นเลยนี่เอื้อแอร์แรงหน่อย เพราะตอนนี้บอกเลยว่าหน้าฝนก็ไม่ใช่ หน้าฝนก็เหมือนไม่ใช่หน้าฝนนะพอเดินออกมาข้างนอกทีไรเมื่อไหร่ปุ๊บเหงื่อแตกทันทีเลยนะครับ โอเคมาอย่างที่สองเลยที่จะเราจะต้องเห็นเลยนะครับพวงมาลัยนี่พวงพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตท้ายตัดก็จริงนะ นี่เห็นปะท้ายตัดก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ AMG นะ ให้ให้ความเอ่อหรูหราสบายแอบดูสปอร์ตหน่อยๆนะครับ นี่คือจะเป็นสามก้านก็จริงแล้วมีกิ๊บให้ก็จริงนะ แต่ว่ามี paddle shift เอ้ย paddle shift ให้เหมือนกันทั้งคู่นะ โอเค แต่ทีเนี้ยเขาจะใช้อ่าวัสดุลายไม้ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเป็นไม้จริงไหมแต่บางหลาย ๆ คนผมว่าน่าจะมีไม้น่าจะไม้จริงแหละมั้ง มั้งนะ นี่ครับ รู้สึกว่าจะเป็นไม้จริงด้วยเห็นไหมครอบทั้งอันเลยไม่รู้ว่าไม้จริงไม่จริงอ่ะโอเคแต่อย่างที่เหมือนกันเลยจริงๆนะคือนาฬิกาคู่ไอ้นาฬิกาแบบนี้เนี่ย นาฬิกาที่อยู่กับเบนซ์มาหลายๆรุ่นเลยนะครับ สวย เนี่ยผมชอบมันเป็นความความคลาสสิกของเบนซ์น่ะจริงๆผมชอบนะที่มีนาฬิกาเนาะโอเคแล้วก็ที่เหมือนกันอีกจุดหนึ่งเป็นเครื่องเสียง Burmester ที่ใช้ดีไซน์เดียวกันแล้วก็แผ่นตัวนี้ที่ปิดเป็นสเตนเลสเหมือนกันนะครับนี่ เหมือนกันนะเหมือนกันหมดเลยเหมือนกันหมดเลยแต่ที่ที่ตกแต่งคือต่างกันแค่ตรงนี้ อันนี้ของห้าสามเป็นสแตนเลสอันนี้เป็นลายไม้อันนี้เป็นคาร์บอนอันนี้เป็นลายไม้นะครับโอเคแต่ที่มันเหมือนกันอีกจุดหนึ่งเลยคืออย่างอย่างที่ผมบอกกับเบนซ์ทุกทุกคัน จะต้องมีอ่าพวกไฟ ambient light หกสิบสี่เฉดสีให้ปรับเล่นกันหลายๆคนชอบสีนั้นหลายคนชอบสีนี้อันนู้นอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับโอเคแต่ทีเนี้ย นี่ Red Room Red Moon นี่ก็จะเป็นน้ำเงินตัดแดงแบบนี้อันนี้จะเป็นสีแดงอันนี้ก็จะเป็นน้ำเงินนะครับแต่บอกว่าเวลาถ้า เป็นกลางคืนเมื่อไหร่ปุ๊บถ้าเราอยากเล่นไฟที่สว่างหน่อยผมว่าสีม่วงสว่างที่สุดในในในตระกูลสีที่เป็น ambient light นะผมว่าสีม่วงสว่างที่สุดผมก็เลยเอาสีนั้นที่ที่ผมเห็นหลายๆคลิปที่มี ambient light อันไหนที่เป็นสีม่วงเนี่ยผมจะเปิดดันเห็นไหมสีม่วงผมว่าสว่างสว่างที่สุดนะผมว่าสว่างกว่าสีขาวอีกแล้วไม่เห็นชัดนะโอเคครับมาอันนี้ก็เหมือนกันมีมีนี่ซันลูกมาให้เหมือนกันครับนี่ นี่ เห็นนะ ซันรูฟมีให้เหมือนกันแล้วทรงเบาะนี่เห็นไหมเหมือนกันเน่เลยไหมก็หัวหมอนเอ่ยทรงเบาะที่โอบรับเอวเราเอ่ยเหมือนกันหมดทุกประการเหมือนกันหมดทุกประการที่เป็นทรงทรงเบาะเหมือนกันทุกประการเลยแล้วก็ที่ไม่มีก็แค่แบชโลโก้ AMG แล้วก็ดีไซน์ของตัวลายเบาะเนี่ยไม่เหมือนกันอันนั้นก็จะมีแซมอ่าพวก Alcantara เข้าไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นหนังหนังล้วนๆเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็ หนังของเบนซ์ก็ออกโอเคนะผมว่าโอเคโอเคใช้ได้ หนังเบนซ์ก็ใช้ได้เลยเนาะเนาะโอเคครับแล้วตรงนี้ที่ไม่มีก็นี่อันนี้จะเป็นด้ายสีดำเย็บจริงนะเป็นด้ายสีดำเย็บจริงแล้วก็ของ A C S ห้าสาม เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเน้นความสปอร์ตดุดันโหดๆเนาะโอเคครับคันนี้ก็อย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับโอเค ก็แรงม้าถามว่าเยอะไหมมันไม่ได้เยอะมากหรอกแต่แรงบิดของดีเซลก็รู้อยู่แล้วว่ามหาศาลนะครับดีเซลเนี่ยดีเซลแรงต้นดีมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะโอเคครับ มา อย่าง ข้างหลังต่อเลยไม่เอาอย่างละขี้เกียจพูดพอพูดไปเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าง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 ปุ๊บอ่ะนึกไม่ออกอ่ะโอเคไม่เป็นไรโอเคครับมาตรงนี้ข้างหลังต่อกันบ้าง ชืบ ข้างหลังก็บอกเลยว่า เหมือนกันทุกประการเลยเหมือนทุกอย่างจริงๆอันนี้ที่บอกว่าคือที่ไม่มีก็คืออันนี้จะเป็นไอ ซี แอล เอส ห้าสาม จะเป็นสแตนเลสเนาะอันนี้ก็จะเป็นลายมาเล่นความหรูความมาเฟียผู้ดีเรียบร้อยหน่อยเนาะโอเคครับนี่ก็จะเป็นอ่า belt สีแดงก็จะไม่มีก็จะเป็น belt สีดำให้ทั้งคันนะครับนี่แล้วก็ทรงเบาะอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่อันนี้คือเขาเย็บมาแบบดูชัดเจนเนาะอันนี้ก็คือเป็นที่รองน่อง บอกชัดเจนเลย นี่แล้วก็ที่วางแขนทุกอย่างก็มีเหมือนกันนะ ดีไซน์เดียวกันหมดเลยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเคแล้วก็มาเครื่องยนต์และ เครื่องยนต์ต่อและมา ใกล้ใกล้ถึงเวลาแล้วมาเครื่องยนต์ต่ออุ้ย ปิดไม่สนิทอ่ะโอเคปิดไม่สนิทก่อน มาเครื่องยนต์ อ่ะ ไฟ multi-beam ทั้งคู่เลยเห็นนะถ้าถ้าไม่จอดข้างถ้าไม่จอดเทียบกันจริงๆมันมองไม่ออกเลยนะว่าอันไหนห้าสามอันไหนสามร้อย อ่ะ เครื่องยนต์มา การวางของโครงครอบพลาสติกเนี่ยเหมือนกันเด๊ะๆนี่เห็นไหมผัดครอบจะดูแบบว่าแนวองค์ขวางแบบนี้เห็นไหมแล้วก็ขวางตรงนี้ก็คืออันนี้เครื่องยนต์ดีเซลแนวขวางสองสี่สูบเรียงนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเรียง เครื่องยนต์ สองพัน ซีซีดีเซลสี่สูบเรียงนะครับแล้วก็บอกเลยว่าแรงม้าไม่ได้ไม่ได้เยอะหรอกดีเซลอะแต่แรงต้นอะมหาศาลมากๆบอกเลยว่าโคตรมหาศาลโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคันนี้ผมมารีวิวเต็มให้ฟังแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างมีอะไรที่น่าใช้บ้างแล้วก็ ให้รู้ feel อ่าการนั่งทุกๆอย่างเลยแล้วกันเพราะคันนี้ผมว่าผมถ่ายไปเยอะมากๆเลยนะนี่ บอกเลยว่า very good คือจังถ้าอยากคือจริงๆอ่ะถ้า CLS ห้าสาม นี่มันเป็นรถที่ถ้ามีที่จอด ถ้ามีที่จอดแบบว่าบ้านมีที่จอดรถอยู่แล้วนะครับแบบว่าบ้านมีที่จอดรถอยู่แล้วเนาะแล้วแบบว่าไม่ได้ห่วงที่จอดรถเนี่ยคันนี้เอาไปหล่อๆเท่ๆได้เลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่บอกว่าเอาไปใช้งานทั่วไปได้เน้นประหยัดน้ำมันขับดีประหยัดน้ำมันเนี่ยต้องนี่ CLS สามร้อย นี่ครับ แล้วพอมามาชนกันจริงๆอ่ะเห็นปะ ถ่ายคู่กันเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายออกมาดูเลย นี่ถ้ากระจังหน้าเดียวกันเนี่ยดูออกไหมว่าไหนห้าสามอันไหนอันไหนสามร้อยไม่รู้ครับเอาจริงตอนแรกอ่ะ ผมเคยเห็นอยู่นะ CLS อ่ะ ที่แต่งเอาสามร้อยไปแต่งห้าสามอ่ะ เหมือนกันเด๊ะเลยนะเหมือนแทบแยกไม่ออกเลยเอาจริงๆเหมือนแทบแยกไม่ออกเลยแบบ อันไหนห้าสามอันไหนสามร้อยคือเหมือนกันจริงๆแต่แค่ว่าต่างกันที่หัวใจหลักคือเครื่องยนต์เนาะเครื่องยนต์เบนซินกับเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็วัสดุตกแต่งภายในที่เป็น AMG กับกับพรีเมียมก็จะแยกกันล้วนนะแต่ถ้าแบบมองมุมหน้าเดียวกันเนี่ย อีกรอบหนึ่ง ไม่มีทางมองออกแน่นอนบอกเลยว่าไม่มีทางมองออกแน่นอนครับแล้วบอกว่าโคตรสวยเอานะโอเคก็เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันเนาะ ไม่อ่าต้องพูดว่ายังไงดี สวยเหมือนกันทั้งคู่ทั้งสวยเรียบร้อยกับสวยหล่อเท่เนาะอันนี้เรียบร้อยผู้ดีใส่สูทผูกไทเนียบเนียบอ่ะอันนี้ก็จะไม่ได้โหดดุดันเท่าไหร่แต่เน้นความสปอร์ตแบบว่าแซเป็นเรียบร้อยหน่อยมาคันนี้ก็จะเป็นสปอร์ตดุดันผู้บริหารเลือดร้อนที่ลง track ลงสนามได้หวดกับใครก็ได้ไม่กลัวทั้งนั้นที่ไล่ซุปเปอร์คาร์ทันก็คือคันนี้แหละที่ออกที่อ่าหลายๆคนให้ให้ฉายาของคันนี้นะเป็นอ่า รถผู้บริหารที่ไล่ซุปเปอร์คาร์ ได้เนาะโอเคครับก็เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันเนาะหากลูกค้าคนไหนสนใจไม่ว่าอ่า CLS สามร้อย หรือ CLS สาม CLS CLS ห้าสาม เดี๋ยวเรียกว่าสองอันนี้หล่อไม่แพ้กันนะแล้วแต่โจทย์และว่าห้าสามหรือว่าจะเอาสามร้อยดีสามร้อยก็ถ้าถ้าผมพูดนะ ก็จะเน้นอ่าขับทั่วไปขับ อ่าเน้นประหยัดหน่อยอะไรเงี้ยแรงตีนต้นดีประหยัดน้ำมันในเมืองเนาะแล้วขับออกไปต่างจังหวัดแล้วขึ้นเขาลงเขาก็สบายแรงเยอะนะครับ แต่เน้นเน้นแรงต้นเยอะเป็นหลักไม่ได้ขับเร็วมากมาย เน้นสายประหยัดแล้วก็หล่อๆคันนี้นะครับ แต่คันนี้ถ้าถ้าใครมาโจทย์ของคา CLS ห้าสามเหมาะกับใคร คันนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ห่วงเรื่องอะไรเลย อยากหวดอยากแรงเน้นกวาดรอบเน้นหวดลงสนามเลือดร้อนๆเหยียบเหยียบกับซุปเปอร์คาร์เนี่ยคันนี้เท่านั้นนะครับ โอเค เรื่องราวตามนี้แล้วกันหากลูกค้าคนไหนสนใจ CLS สามร้อยสี่ CLS ห้าสาม ก็ติดต่อแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากมาชมรถเป็นๆก็นี่เลยครับ โฟคิง Luxury Car อยู่ตรงเกษตรนวมินทร์ตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก บี ห้า ตรงนี้นะครับ อยู่ล็อกนี้เท่านั้นนะ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย